สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้ามื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนู แกงหน่อไม้สด ใส่เห็ดสามอย่าง ใส่ไก่บ้าน ใส่ปลาร้านัวๆ ใส่ผักอีตู่กับผักขาหอมๆ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆแซ่บๆเฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดนำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เฮาสิใส่ก็สิมีหน่อไม้สดต้มสุก เห็ดเข็มทอง เห็ดนางรมหลวง เห็ดชิเมจิ ไก่บ้าน บักพริกสด หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ใบนางรักหรือว่าผักอีตู่ ผักขา ข้าวเบือ คะน้อหมู เกลือ ปลาร้าบด ผงชูรส แล้วก็น้ำยานางเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาตะไคร้มาทุบแล้วก็หั่นเตรียมไว้ สำหรับปริมาณของตะไคร้นั่นมื้อนี้เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณสองต้น เสร็จแล้วเฮาก็สิมาหั่นเห็ดเตรียมไว้ ในส่วนของเห็ดที่เฮาสิใส่ในมื้อนี้นั่นก็สิมีเห็ดชิเมจิ เห็ดนางรมหลวง แล้วก็เห็ดเข็มทองเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับการหั่นของเฮานั่นแม่อันดาก็สิหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆประมาณนี้เลยเนาะค่ะ สำหรับเห็ดนี่ก่อนที่ว่าเฮาสิเอามาหั่นนั่นแม่อันดาก็ได้ล้างน้ำเปล่ามาสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็สิมาเด็ดใบนางรักหรือว่าผักอีตู่เตรียมไว้ สำหรับปริมาณของผักอีตู่นั่นมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณหนึ่งกำมือ แล้วก็ตามด้วยผักขา ในส่วนของผักขานั่นแม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณหนึ่งกำมือคือกันเนาะค่ะพี่น้อง แล้วต่อไปเฮาก็สิเอาบักพริกสด หอมแดง กระเทียม แล้วก็เกลือจักหน่อยหนึ่งใส่ลงไปในครก หลังจากนั้นเฮาก็สิตำให้มันพอแหลก พอแต่ว่าบักพริกกับกระเทียมหอมแดงของเฮาแหลกได้ที่ประมาณนี้แล้ว ต่อไปเฮาก็สิเอาข้าวเบือที่เฮามาไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป สำหรับข้าวเบือที่แม่อันดาสิใส่ในมื้อนี้นั้นเฮาก็สิใส่เป็นข้าวสารข้าวเจ้า แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณหนึ่งกำมือ หลังจากที่เฮาตำบักพริกกับข้าวเบือของเฮาแหลกได้ที่แล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาหม้อขึ้นข้างไฟ เสร็จแล้วเฮาก็สิใส่น้ำยานางลงไปประมาณหนึ่งขวดน้อย แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าประมาณหนึ่งลิตร หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่ข้าวหน้อหมูลงไปสองก้อน แล้วก็ตามด้วยพริกแกงที่เฮาตำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน แล้วต่อไปเฮาก็สิใส่ตะไคร้ แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้สดที่เฮาต้มสุกไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยปลาร้าบดประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่น้ำล้างครกลงไปจักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเฮาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากันอีกเทื่อนึง หลังจากนั้นเฮาก็สิปิดฝาถิ่มไว้ท่าให้น้ำแกงของเฮาเดือด ตอนนี้เองน้ำแกงของเฮาก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิใส่ไก่บ้านที่เฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป สำหรับปริมาณของไก่บ้านนั้นมื้อนี้เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณครึ่งโต แล้วต่อไปเฮาก็สิใส่เห็ดเข็มทอง เห็ดนางรมหลวง แล้วก็เห็ดชิเมจิที่เฮาหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิปิดฝาถิ่มไว้ท่าให้แกงของเฮาสุก ตอนนี้เองแกงของเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสลงไปประมาณสองช้อนชา แล้วก็ตามด้วยใบนางรักหรือว่าผักอีตู่กับผักคะที่เฮาเด็ดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเฮาก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าได้รสชาติพอดีตามที่เฮาต้องการแล้วเฮาก็สามารถตักใส่ถ้วยแล้วก็เตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ